จากบรรยากาศที่เย็นสบายทิวทัศน์ที่สวยงามและน้ำที่ใสสะอาดของห้วยเสนงของโครงการชลประทานสุรินทร์ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ไปทางถนนสุรินทร์ปราสาททางหลวงหมายเลข 214 เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้น ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 5-6 แยกซ้ายมือไปทางถนนริมคลองชลประทานประมาณ 4 กิโลเมตรก็ถึงแล้ว ห้วยเสนงแห่งนี้เป็นอ่างเก็บน้ำที่มีสันเขื่อนสูง บนสันเขื่อนเป็นถนนลาดยาง เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองสุรินทร์มาช้านาน และภายในที่ทำการชลประทานห้วยเสนง มีพระตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเชื้อพระวงศ์อีกหลายพระองค์ที่ใช้เป็นสถานที่ประทับแรมในโอกาสที่ทรงมีพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และอีสานใต้ จากการที่อยู่ไม่ห่างไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นัก และเป็นสถานที่ที่สวยงาม เย็นสบาย จึงเป็นสถานที่ที่ชาวจังหวัดสุรินทร์และนักท่องเที่ยวนิยมใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ คลายร้อน และนำครอบครัวไปรับประทานอาหารในช่วงเลิกงาน วันหยุด และในช่วงเทศกาลวันหยุดที่สำคัญสำคัญอย่างเช่น วันขึ้นปีใหม่ และวันสงกรานต์ และโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของแต่ละปี จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยว นิยมใช้เป็นสถานที่เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างเนืองแน่น ตลอดเส้นทางเข้าสู่ห้วยเสนงตลอดทั้งสองฝั่ง โดยในปีนี้ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 เมษายน 2557 ทางจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกับโครงการชลประทานสุรินทร์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอบตในพื้นที่ ได้เปิดเป็นสถานที่ให้ประชาชนได้เล่นน้ำสงกรานต์หรือโซนนิ่ง เล่นน้ำของจังหวัดสุรินทร์อีกสถานที่หนึ่ง ที่มีการจัดระเบียบการเล่นน้ำและมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์ได้อย่างสนุกสนาน มีความปลอดภัย และที่สำคัญเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมโบราณ การเล่นน้ำสงกรานต์ให้คงอยู่สืบไป และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์อีกทางหนึ่งด้วย ประนนไม้หอม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน